หลายชั้นนี้แล้วพอแล้ว
เออบัดเดียว
โอเคเลยโอเคเลย
อืม โอเคแล้วสวัสดีเฮาละย่านบ่ได้
ก็
ไปเชอเนาะ
ปลาปลาปลานะ
ป่าเลี้ยงบ่ถือเลย
มา จานปลาบ้านกัน
หืม
เรียบมะนาวหน่อย
ลึกหน่อยเนาะ นำมะนาวจากๆลงนี่ตัวนี้แจ่วปรุงมาแต่เฮิรนทุกคน
อืม ก็เด็ดพงเลยเนาะ
ซ้ำนี้เลยเนาะแจ่วก็ได้
โอเค เออ
ป๊าด
เป็นนี่เด้ บ่
เชื่อเลยได้
หืม
อยี่เชื่ออีกเชื่อ
อ่ะค่อย
หน้าเฮาเชื่ออยู่พี่นั่นนะเฮ้ย
อืม
เอาเลยเลย
เบิ่งที่เบิ่งกัน
เบิ่งเฮาสิเฮ็ด
บ่
เฮาลองมันก่อนเด้อ ชิมกันทุกคน
เออ ว่าแต่สิสิเบิ่งแนวนี้
อื
นี่นี่
ม
อืม สุดยอดเลย
เป๊ะเลยเนาะเนาะพอดีปั๊บรถ
จับไป
อืมเอาขึ้นพี่ซะ
ของกรามา
ช่องทางติดต่อ มนต์ซอเสียงผู้ไทย
ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีสุขุสุขคนมื้อนี้ก็พากันมากินปลาอยู่หนอง หน้าน้อยทุกคน มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ แต่ว่าจักได้บ่ได้ดอกปลาก็ทันได้ช้อนช้ำเอาแยงอันฟาดเข้าน่ะมาซ้อนนะพวก ว่าซ้อนขึ้นมาได้ก็กินข้าวหนองเลยนะ ตำแจ่วห้วยเลย
ไปไปพูดดู
มาเลยมาเลย ลองเบิ่งแถวสิเอาหมดเลย ได้บ่เฮ้ยถือบ่นี้
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ลองมึงดู กระจ้าบ่นี้ เฮ็ดแล้วเอาล้านโลได้รุ่นนี้ได้
พอลุ้นอยู่ได้เฮ้ย
เออพอได้กินอยู่ น้ำเสื้อคุกอ่ะ
มากินความสามัคคีเนาะ
เนาะบาทนี่ นะฮะ หลายคนแล้วบ่นี้
บ่ใช่เหล้าใช่เหล้าดิ มีแต่กระพึกน้องห้านะ
โอ้นะคนก็ดัง
โอ้พอดีเปี้ยเนาะได้หลายชั้นนี้แล้วพอแล้ว
เออบัดเดียว
โอเคเลยโอเคเลย
อืม โอเคแล้วสวัสดีเฮาละย่านบ่ได้
ก็
ไปเชอเนาะ
ปลาปลาปลานะ
ป่าเลี้ยงบ่ถือเลย
มา
โอ้เลย
จานปลาบ้านกัน
โอ้
หืม
โอ้เนาะ
มากันปิ้งกัน
อืม
ของไฟ
โอ้ไปเลย มีเกลียวนะตัวใหญ่นะ
<laughs>
มีกินตัวน้อย ตัวเล็กก็
ได้ปลาน้อยแล้วเนาะ
นั่น
ย่านบ้านนี่เถอะ ล้างแยงไปกินอยู่หอมขามพุ่นแล้วเนาะเนาะ มันได้ง่ายละ
เออเก็บผู้ไปแล้ว
อืม
ไปดึงให้เดินพะเนาะ
เออหึนมาตานี่สิก้อนก็ได้แล้วเฮาจึงมากู้เอาผู้เดียวก็ได้ มาปกไว้นี่นะแล้วเฮาจึงมาหือเอา
โอ้ยจะได้ก็แห้ง
อืม บ่เฮายังสิไปเกอใกล้อีกกินแล้วก็ได้ หามาเฮาจึงหือเอา ปอจะมีปลาซิวตัวใหญ่ๆทั้งหมดนะ พึกลงเลยแจ่วเสื้อกระปุกมาคักคักนึง ตักแจ่วพึกเสื้อพึกเสื้อเลย
ชูมันนี่จ้ะมีได้ปะ
มันมีแซ่บต้มน้ำมัน
อืม เอาสดๆแบบนี้เลยทุกคน เอาปลาสดๆมากินสด
น้ำบ่อได้นะ
แต่เก้ามากินอยู่พี่ แถวเฮานี่
ฮะ
ว่าแถวเฮาแต่เก้ามากินอยู่พี่
พระกษาจะได้กินอยู่ในนั้นนะอ๋อไอ้ตา
ๆเออ น้ำแซ่บเด้อน้ำสร้าง กกแคน
เดี๋ยวนี้มันหลายบ่อเลย
บอน
ยังว่าก็เฮ็ดหูอ้อมดีๆเออได้เนาะเฮ้ย
พันว่าหมู่นั้นจะเจอนะ บ่คำหมู่นั้นเจอเขาโจ้เขาได้เนี่ยเขาโจ้ได้
จอก็วิทย์
บ่มีเอาเงินเอาข้ามเนาะ
อืม
มีแต่หุ้มคาท้อนะจ้า
นี่เลย
ก็ผลน้ำเชื่อแล้วมันมีเชื่อค่อยโจ้งานแปดเมตรนี่เนาะได้กินได้
มากินอยู่พี่เนาะ ขี่รถกากมาตักอยู่พี่
ยกไปขึ้นตะโบเขาไป เนี่ยนั้นนี่สิเห็นบ่เนาะ
อ่ะไข่ได้เฮ้ย ไข่ได้
เอาเบอร์แก้มันก็เอาบ่
อืม เบอร์แก้ตัวนั้นเลย เคยกินเบอร์แก้
เอาบ่เนาะ
เลย
เอาบ่พอจ้ะ
แก้กับพันป่าทำมันนะนั่น
เอาได้เนาะหมูกินเขาพี่
ตุยตุย ตุยตุยเลย
มันน่าปาดใช่ปะ
อืม
มีบ่มันน่าปาด
พอ เสื้อประเดะปรุง เสื้อแจ้ว
เชื่อบ่มันน่านะเฮ้ย
เสื้อก็ได้
เดี๋ยวมันน่าจังน้อย
ลึกหน่อยเนาะ นำมะนาวจากจากลงนี่ตัวนี้แจ้วปรุงมาแต่เฮิรนทุกคน
อืม ก็เด็บผงเลยเนาะ
ซ้ำนี้เลยเนาะแจ้วก็ได้
โอเค เออ
ป๊าด
เป็นนี่เด้ บ่
เชื่อเลยได้
หืม
ยี่เชื่ออีกเชื่อ
อ่ะค่อย
หน้าเขาเชื่ออยู่พี่นั่นนะเฮ้ย
อืม
เอาเลยเลย
เบิ่งเบิ่งจ้ะ
เบิ้งเขาสิเฮ็ด
บ่
เขาลองมันก่อนเด้อ ซิมก่อนทุกคน
เออ ว่าแต่สิสิเบิ่งแนวนี้
อื
นี่
ม
สุดยอดเลย
เป๊ะเลยเนาะเนาะพอดีปั๊บรถ
จับเปะ
อืมเอาขึ้นพี่สะ
หกกรัมเออ
ปาดเปะเลย
สุดยอดเลย มันเหมือนละเติม
เอา
เติมมะพริกเกลือแก้วมัน
เอามามัน
เขา
ว่าตัวไปเถอะ
คนละส่วน
เบิ่งเอา เลย
เออ
ส้มก็พอดีหน่อยเนาะ
โอเค
นะเบิ่ง
มันอย่างนี้
อืมขโมยกันย้อน
รุ่นนี้
เหมือนละเติม
อืม
เบิ่ง
โดนใจโดนจัง
รถ
หมดทุกเสื้อ
มีน้อยมันเลย
เดี๋ยวก่อน
นำมาดีตานี่กุ้งเต้น เอาตานี่กลางนี่
เดี๋ยวเขาตั้งเอง
สุดยอดเนาะเนาะ จางแล้วบ่ลือเนี่ยแล้วยังพอดีอยู่บ่ จางประเดะดึกลง
ซื้อมดแต่ง
ไปสูตรมาเต็ม
บ่แก้มนะ
อืม
บ่ได้กลับนะ
อืม
นี่จับ
สดสดมาจากสวน ปลาซี่มันก็สดสดมาจาก
อืม
ช่วยมากกินเลย
อืมแก้วบ่พอก็ตักเด้อ
อืม
ตัวเด็ด
ตัวนี้นะมันขัง
แนวนี้แหละเฮาเฮ็ดไปตัดอ้อยนะครับ
เจ็บเลยเหรอ
คนก็แห่ลางไปกินนำกัน ซ้อนขึ้นมาทะลุกิน
สมขี้มันหมด
อืม
ครับ ยี่ละ
สองสี่หกแปดสิบ
เธอชีพโตแล้ว
ว่า
พันป่าเลย โอเค บังชุดชุดชุด
เอาเผ็ดจังน้อยเนาะ
อืม อืม
ตืมนี้
อาด สุดยอดเลย
น้ำตาไหล กินทั้งให้ทั้งหู
มัน
กินแซ่บกินโน่
พ่อชมบีบมะนาวหาวเฮา
อืม ผสมกับน้ำมัน
อืม อืม คักไปเต็กเลย อืม
ลงเลยบ่
อืม
ลงจังไหนเนาะ
ลงอีก อืมอืมนี่ผงๆอยู่เนาะ ปลาซิวสดๆ หมดพึกลง
ตลอดเราข่าว
อยู่นาไม่อยู่บ้านนะ
อยู่นะไม่ใช่อยู่เฮินนะมา ลาวผสมไทย
สัตว์แดกๆแล้วแหละเนาะกินเข้าไป
นี่
อืม
ว่าวมันได้ยังไงวะ
ของแก้มได้
ขับตาฟิล์มกับบ้าน โอ้หินมึง
อืมถ้าไม่เอาห้องกินมันนะ เฮาน่ะไม่ได้หาเสือเลยดึก น้ำมูรถ <laughs> หมู่เคยได้กินหัวเสือมันเฮา
ได้อยู่
ได้อยู่ โอ้ปลาขมอนกับเฮานำเด้อ
ได้
ได้อยู่เนาะ
อาจารย์มาเฮาหลายนะ ที่กินยิ่งแซ่บเนาะ
อืม
โอ้ดอก
ภรรยา
อืม มันจะเบาแจ้วเอาลงอีก
โย กินปลาหน้ามันอย่างนี้ น้ำหมูชวนเรามานี่แบบมาก่อน
อืม
จะได้ก็ไป
ปลา
เออสนามบ่
ปลาอิ่มก่อน
นะ นี่ชวนเรามาท้องหน้าเลยมาก่อน
อืม อืม
อ้าวคุกน้ำไม่
มีมีเด็กได้นี่ชื่อเขาอะไรอยู่บ่โกงนะ
อืม
เงี้ยวตับเมาตับเมา มีเมียเด็ก มันเช็คร่างกายนี่ บ่ต้องนึกอาย เป็นลูกผู้ชายต้องกล้า
เกี่ยวว่า
เลยเหรอ พอดีกินวะ แค่ไปข้างหน้าให้กินนิดนึง
อืม
มา มียาหม้อยาแห้งเนี่ย
แซ่บ เนาะ
อืม
ไม่แซ่บ
อืมมียาหม้อยาแห้งเลย
ได้จะดังไฟเนาะ
อืม
เราก็เมาอยู่นึกไร
อืม
ปลาแตะกับปลา
อย่าไปท่าน้ำมันมาโกะมันยังระดีเองมั้ย
อืม
ท่าน้ำมันมาโกะยังจะติด
ถ้าไม่ได้ได้
ท่าแตะอย่างนั้น
มันเข่งเฮ้ย
มันเข็งมันเข็งยังระดี กินเกลือกินเจียวใช่ไหม
เอาไปแคบเนาะ
แค่ไปนั่งย่านได้ย่านมันก็ยุบ
พอเลยเฮ้ย
พอปะเนี่ยเพื่อกระทงเบ่งอยู่เลย
ซาด อยู่หมขาม พากันกิน ปลาเพลเฮ้ยลอยแจ้ว
ซิวละเจ้า
ซิวลอยแจ้ว
ปลาซิวดอง
บรรยากาศสดๆเลย
ปลาซิวดองบ่เลย
ทุ่งหน้าน้อย ปลาซิวดอง
อืมปลาซิวเต้นก็เขาว่ากุ้งเต้นปลาซิวดอง
ปลาซิวดอง
เขาว่ากุ้งเต้นกุ้ง
มาเขิงคู่หนึ่งเนาะ เขิงคู่นี้แหละเนาะ ทำกิน ทุกคนเนอะ
ผ้าดินใช่ปัดเพื่อนใช่นะกระดองโอ้ยมันมีพ่อได้พ่อย่างนี่นายมันเฮ็ดเอามา
หมดคู่หนึ่ง ทีมงานแล้วพากันกินปลา พอดีอิ่มเลย พอดีหมด
ย่างเสียท้ายเสียฟ้า
บ้านนี้เสร็จเมื่อแล้วบ้านนี้พากันเมื่อแล้ว โอ้ พากันเมื่อแล้ว เฮ้ยบ่ได้ลืมบ่บ่เฮ้ย
เมื่อแล้วนะ
เออโอเคโอเค
เจ็บมันลังเนาะ
เห็นเลย
มันหลังนี่เลยว่าหยางนี่แล้วว่า
เออ คักแล้วทุกคนก็กินแบบลูกทุ่งเลยกินอยู่ทงไงทงหน้า สุดท้ายก็ขอขอบอกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าจะกินกับปรุงแต่งแจ่วคักๆแล้วก็ ไปช้อนปลาซิวขึ้นมาแล้วก็ล้างพึกเสียเลย ก็ล้นเฮากินเลย ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อสบายดี